ครับขอบคุณมากสวัสดีทุกท่านครับขอบคุณมากมากขอบคุณมากมากเชิญนะเชิญเชิญครับเชิญ
ครับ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  จ้า อืม นี่ไง สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะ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  อ่ะ อืม อ่า
รูปหล่อซะด้วยอ่ะ
ครับ
9โอเคพอ อ่ะโอเคค่ะมาทุกท่านพร้อมกล้องนี้นะคะมองกล้องไว้จ้า1
เขา ท่านรองเขาอยู่ ทีมนี้ เขามีกิจกรรมตลอด
ครับผมครับผม
อ๋อ
แนะนำ
แน่ สบายดี
อ่ะเอาใหม่นะพร้อมนะธรรมดาก่อนมา1 2
ไอ้นี่
เจอกันเพราะว่าพวกเรารุ่นหน้าตาดี99เป็นหวัดนิดหน่อย
พอเริ่ม100นี่ไอแค่120นี่จะป่วยนะ แล้วไปออกช่องไหนเนี่ย
YouTube
ไปออกช่อง YouTube ผมจะหาเจอไหม
พร้อมนะจ๊ะทุกท่านมองกล้องนี้ค่ะ1 2อีก1ลูกค่ะระวังหลับตา1 2 1 9โอเคอ่ะทุกท่านพี่คนสุดท้ายซ้อนตัวเขาอีกครับ ด้านนี้ด้วยครับโอเคมาทุกท่านเลยมองกล้องนี้นะคะพร้อมไลท์เบาๆมาก่อนไลท์เบาๆมา1 2 1 2
ดีครับ สวัสดี
ทุกท่านพร้อมจ้ะมองกล้องจ้ะ1 2 3ค่ะยิ้มหน่อย1 2ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอฝั่งนี้ท่านหนึ่งค่ะฝั่งนี้ขอฝั่งนี้ท่านหนึ่ง โอเค ด้านที่ผู้หญิงภายหลังเข้าแบบอีกนิดนึงโอเครบกวนนะคะขอ19ขอฝั่งนี้19ทุกท่านเลยค่ะ พอด้านนี้ขยับชิดเจ้าบ่าวเลยค่ะ พร้อมยิ้มหวานๆมาจ้ะมองกล้องนะคะกล้องทุกท่านมาค่ะทุกท่านทุกท่านเลยมา1 2 3เอาไว้รุ่นหน่อยโอเคโอเคมา1 2 3รู้ว่าจะมาเจอคนหล่อ
นายครับนาย
คนสวย สวยตลอด
เดี๋ยวที่ เดี๋ยวใครเลือกถ่ายเอาผอ.สมชาย โอ้โห ไอดอลของสาวนครปฐมจะเป็นอย่างนี้ฮะลูกสาวงามฮะนี่
เอมา1 2 2นิ้วหน่อย2นิ้วหน่อยมา1 2เล่นเล่นมา1 2 3ขอบคุณค่ะ1 2 3 อ่ะ2 3มา1 2ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่นมา1 2 3ค้างไว้
เดินไม่ได้ นั่งโต๊ะแต่หัดนั่งโต๊ะสิ ไม่ฝึกให้ลูกนั่งโต๊ะ
นั่ง
ไอ้โน่นก็ไม่ รับเลยเมืองนอกเด็กเดี๋ยวมันเลี้ยงยังไง
อ๋อเขาไม่นั่งเก้าอี้ไม่เขานั่งตัก
โอเคนะจ๊ะ พร้อมนะฮะ1 2 3ครับ ยิ้มกว้างๆ แล้วกดไลค์กันไว้1 2 3 4ครับ จ้า ปิ้นแล้วปิ้นแล้ว เรียบร้อย ให้เห็นกล้องนี้นะให้เห็นกล้องทุกคนนะครับ เตรียมพร้อมนะจ๊ะ โอเค พร้อม1 2 3จ้า1 นิ้วไว้ก่อน ครับ1 2 3ครับ2 นิ้วเล็กๆประกบกันนี้ โอเค
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรกิตติมศักดิ์ทั้งสองท่านด้วยค่ะ
เชิญอะไรครับเนี่ย ความรักดุจน้ำอมฤต
รักราบรื่นชื่นจิตพิศวง
รักจริงใจรักจริงจังรักมั่นคง
รักเสริมส่งได้วิวาพาชื่นใจ
ครับกราบสวัสดีท่านผอ.ทวีพลแผเรือง ท่านประธานพิธี และ ญาติฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ เป็นวันดีเป็นวันมงคลจริงๆที่พวกเราต่างชื่นชมและปิติยินดี ผมก็ขออนุญาตเข้าสู่พิธีการเนื่องในงานมงคลสมรสระหว่าง น้องบอมและน้องโบในค่ำคืนนี้ ซึ่งมีท่านผอ.รองผอ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครปฐมเขตหนึ่งคือท่านจรูญแรงการเป็นเจ้าภาพนะครับ
ค่ะในค่ำคืนนี้นะคะต้อง เป็น ขอขอบคุณนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานในพิธีในวันนี้นะคะคือท่านผู้อำนวยการทวีพลแพรเรืองท่านมาพร้อมกับคุณนายสมจิตแพรเรืองนะคะแล้วก็ งานวันนี้นะคะจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าไม่มีความรักของคู่บ่าวสาวนะคะก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการอื่นนะคะก็ ให้ท่านผู้เกียรติทุกท่านนะคะ
ชมคลิปก่อนสักครู่หนึ่ง
ค่ะชมคลิปวิดีโอนะคะซึ่งเป็นประวัติเล็กๆน้อยๆของคู่บ่าวสาวก่อนที่จะถึง
ครับ Presentation คลิปคู่บ่าวสาวก่อนนะครับ ให้ท่าน รับประทานอาหารไปด้วยความสุข ความเพลิดเพลินไปพลางๆก่อนนะครับและได้ชมคลิปความเป็นมาสักประมาณ7 นาที ครับเชิญครับ โอ้ท่านก็ได้ ดูทั้ง ในช่วงของพิธีการเมื่อวันที่ 18 ซึ่งเป็นวันที่ฤกษ์ดีนะครับ เจ้าบ่าวนั้นเป็นคนปัตตานีครับ ส่วนเจ้าสาวเป็นคนอำเภอท่าม่วงกาญจนบุรีเพราะฉะนั้น เลยฉลองวันนั้นไม่ได้ก็ต้องมาฉลองวันนี้วันนี้ก็เป็นวันฤกษ์ดีครับ แรม2 ค่ำ เดือน 9ใช่ไหมหรือเดือน 8 แต่รู้ว่าเป็นฤกษ์ดีที่สุดวันนี้ทำงานมงคลได้นะครับวันนี้ก็มีงานมงคลมากเหลือเกิน
ค่ะ ใช่ค่ะ คือ
นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติหลายท่านเลยติดภารกิจ นะครับที่ สมาคมผู้บริหารก็จัด ไปที่ กาญจนบุรีจัดแรลลี่อีกนะครับถ้ามาจริงๆแล้ว โต๊ะน่าจะไม่พอเนาะน่าจะไม่พอวันนี้เพราะว่า
เต็มค่ะเต็มไม่พอละค่ะต้องล้นไปข้างนอกแน่นอน
ท่านจรูญพ่อเจ้าบ่าวนี่ท่านเป็นคนที่ อัธยาศัยไมตรีที่ดีมากเป็นที่เคารพรักของพวกเรา ชาว นครปฐมจริงๆนะครับ ครับ หลายท่านคงอยากจะเห็น ตัวจริงของคู่บ่าวสาวแล้วว่า มีความหล่อความสวยขนาดไหน คู่บ่าวสาวครับ
ค่ะขอเรียนเชิญ น้องจันทิมารัตนกิติไพบูลย์ นะคะซึ่งเป็นเจ้าสาวแสนสวยจากท่าม่วงกาญจนบุรี
และ ปรัแรการน้องบอมครับได้กดรูปกันมาแล้วครับขอเสียงปรบมือต้อนรับสาวของเราครับ
คือต้อง ดูจากพรีเซนต์แล้วนะคะนกิติไพบูลย์เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าสาวในค่ำคืนนี้นะคะเป็นบุตรของคุณแม่บุญพารัตนกิติไพบูลย์นะคะเป็นบุตรสาวคนแรกนะคะมีด้วยกันทั้งหมด3คนด้วยกันนะคะ เป็นคนท่าม่วงนะคะจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ตรงกลาง น้องบอก
ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคู่บ่าวสาวของเราครับคู่นี้มีความน่ารัก เป็นพลังรักที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะโอ้โหเป็นอะไรที่ชื่นชม น่าชื่นชมอย่างยิ่งเลยนะครับเหมาะสมกันอย่างยิ่ง ครับเจ้าสาวเป็นใครมาจากไหนได้แนะนำไปยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะเหลือเจ้าบ่าวค่ะ
เหลือเจ้าบ่าวนะครับสำหรับเจ้าบ่าวเนี่ยพวกเรา รู้แล้วว่าหน้าตาเหมือนใคร นะครับเจ้าบ่าว จบปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมสิ่งทอจากมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และ ปริญญาตรีใบหนึ่งก็คือสาขาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ปริญญาโท สาขาระบบสารสนเทศทางธุรกิจ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ปัจจุบันทำงานตำแหน่งวิศวกรระบบ System Engineering บริษัท First Logic กรุงเทพมหานครครับ
ค่ะสำหรับเจ้าสาวก็ไม่แพ้เจ้าบ่าวเช่นเดียวกันนะคะ น้องโบนะคะจบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะสาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะปัจจุบันเป็นพนักงานบริษัททูไรสเตย์รีเทลลิ่งนะคะ ก็มีความสามารถมีความรู้พอๆกันนะคะก็เชื่อว่าทั้งคู่นะคะจะดำเนินชีวิต ของการเป็นคู่สมรสที่มีความเจริญก้าวหน้าในอนาคตเนาะ
ครับ ครับในโอกาสนี้นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเพราะอาหารออกจานที่5แล้วผมบอกรองจรูญว่าจานที่3ผมก็จะรีบขึ้นแล้วนะท่านไม่ยอมให้ผมขึ้นสักที <laughs> จานที่5แล้ว โอเคครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับให้ขอกราบเรียนเชิญ คุณพ่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ขึ้นสู่เวที ครับขอกราบเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรองจรูญแรงการนะครับ อดีตรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครปฐม เขต1ครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ค่ะและก็ขอเรียนเชิญคุณแม่บุญธาคุณพ่อชนะคุณแม่และก็คุณพ่อของเจ้าสาวค่ะน้องโบค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ลูกสะใภ้และคุณพ่อ ของน้องโบก็ยืนทาง ลูกเขยนะครับ
เชิญคุณแม่ค่ะ
ยืนทางนี้เลยครับเชิญครับ ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกครั้งนะครับ ครับวันนี้เป็นที่น่าปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ครอบครัวรายการและครอบครัว
รัตนกิติ
รัตนกิติไพบูลย์นะครับได้มาประสานเป็นทองแผ่นเดียวกันนะซึ่งวันนี้มีพวกเราและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านได้มาเป็นสักขีพยาน
ค่ะ
เป็นพยานรักนะครับประธานผมหัวเราะใหญ่เลย
ท่านผู้มีเกียรติที่มาในวันนี้นะคะเมื่อกี้นั่งอยู่นะคะมีทั้ง